สไปร์ SPD โพสต์ขอโทษลั่นถามชาวบ้านแล้วขับรถลงชายหาดได้ แต่ไปไกลเกินจนรถติดหล่ม สไปร์ SPD ยูทูบเบอร์ชื่อดังเปิดใจครั้งแรกหลังเกิดดราม่าปมขับรถทำคอนเทนต์บนชายหาดจนรถติดหล่ม ที่ชายหาดปากน้ำหลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยล่าสุดวันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2567 สไปร์ SPD หรือ สไปร์เนติเจนเนติรัตนไพบูลย์โพสต์ IG Story ขอโทษพร้อมชี้แจงว่า สวัสดีครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นความผิดของผมเองครับ ที่ขับรถลงบริเวณชายหาด และสร้างความเดือดร้อนให้คนในพื้นที่ผมกราบขอโทษชาวปากน้ำหลังสวนและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ ขอชี้แจงว่าในวันที่เกิดเหตุผมได้ให้ทีมงานสอบถามคนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแล้ว และได้รับแจ้งว่าสามารถขับรถลงไปถ่ายรูปได้ แต่ด้วยความประมาทของผมที่ขับออกไปไกลเกินกว่าจุดที่เขาบอกทำให้รถไปติดหล่มเหมือนในภาพที่ทุกคนเห็นกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมขอน้อมรับผิดทุกประการและจะนำเอาบทเรียนนี้กลับมาคิดให้รอบคอบมากกว่าเดิม ในอนาคตเพื่อแก้ไขปรับปรุงและไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในทำนองนี้อีกในภายภาคหน้า ส่วนความผิดทางกฎหมายตอนนี้ทางทีมของผมได้จ่ายค่าปรับไปส่วนหนึ่งแล้ว เหลือค่าปรับของผมที่ตอนนี้ติดภารกิจถ่ายงานที่ต่างประเทศที่ได้มีการวางแผนล่วงหน้ามานานแล้ว จึงให้ทนายดำเนินเรื่องค่าปรับให้ในระหว่างที่ผมทำภารกิจอยู่ โดยผมไม่ได้หนีหายไปแต่อย่างใดครับ ผมขอโทษทุกคนสำหรับเหตุการณ์ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งครับ และขอขอบคุณชาวหลังสวนทุกคนที่มาช่วยเหลือในเหตุการณ์ดังกล่าวครับ